กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิเลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับเมื่อนี้มาให้มานากันก็เมื่อเก่านะครับนะ หลังจากเมื่อเช้าไปเป็นพิธีกรตอนบ่ายมาก็เป็นเกษตรกรครับ ตัดหญ้าครับ มื้อนี้เมนูพิเศษครับยาโดบครับยาโดบ กระเพาะปลาเคยกินไหมครับ กระเพาะปลากระพงหลายขนาดนี้นะ1 กิโลครับไม่รู้ว่ามันเป็นประมาณ100ตัวได้มั้งนะ กระเพาะปลานี่มันเป็นยาโดบเพิ่นว่านะ ฟังเสียงผมยำ แซ่บ ไม่รู้กินกับข้าวมันสิเข้าด้วยนะ บอกว่าครั้งแรกผมบ่รู้ผมเสิร์ชหาใน Google เลยบ่รู้ว่าเฮ็ดเมนูหยังนะ ก็เลยผัดจังซี่แหละผัดใส่เครื่องหลายๆแหน่ใส่ใบกะเพราแหน่ มันบ่มีคนเฮ็ดกินครับ มันบ่มีคนเฮ็ด แต่ผมว่าแกงส้มแบบได้นะ น่าจะอร่อย หรือว่าผัด พริกแกงอะไร แต่มาผัดแบบนี้เป็นเมนูกับแกล้ม คล้ายๆเอากินไตไก่เลยครับ เคยกินไตไก่ป่ะครับคือกันเลย ยำกึบกึบกึบ แซ่บตัวละ ฝนมาตกหลายมื้อแล้ว 3-4 มื้อแล้วอยู่นี่นะ ก็เลยโอกาสดีก็ได้เอารถมาสวน ทุก กระเบื้องทุกไหนมาถม ทางเขาน้ำตัดหญ้าน้ำ หลังจากเมื่อเช้านี้ไปเป็นพิธีกรงานวันเด็ก ตกบ่ายมาก็เป็นเกษตรกร <laughs> แกงส้มเป็นตาแซ่บอยู่ เอาน้ำ เสิร์ชเบิ่งใน Google ว่าเขาเฮ็ดเมนูหยังกินหยังกินแหน่ หาบ่พ้อ บ่มีคนเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย มีคนกินให้เบิ่ง เอาเลยครับ ผัดแบบนี้แล้วกันนะ แม่ค้าบอกว่า มันเป็นยาโด๊ปเลยนะจ๊ะ <laughs> ขึ้นมาไปลงใส่นะบัดนี้ คือมันย่างเดาเสาไฟฟ้าอยู่บ่ แซ่บตัวละ กระท่อมก็มีเด้ แต่อยู่บ่ได้ กระท่อมฮ้อนคัก แดด ช่วงนี้แดด ต้องรอค่ำๆ ก็เลยมานั่งมุมหลบ หามุมหลบแดด นั่งกินครับ รออีก 3-4 ปี ปาล์มใหญ่จักหน่อยก่อน จั่งสิมาตัดเองนะ ช่วงนี้จ้างเขาตัดนะครับ เพราะปาล์มน้อยอะ ปลูกได้ 3 ปีเอง ถ้ามันใหญ่นะจึงสิตัดง่าย ตอนนี้มันตัดยากอยู่ เลยจ้างเขาก่อน แต่มันค่อนข้างสิเค็มนิดนึงนะครับนะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเคยกินเคยซื้อกินก็ มันจะมีความเค็มนิดนึง เวลาผัดเวลาบ่ต้องใส่เกลือเข้าไป รสชาติถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นกินไตไก่ก็ ไส้ตัน ไส้ตัน รสชาติคือกันเลยครับ กับไส้ตันนะ แต่แกล้มเหล้านี่ โอ้ย ผมว่าสุดยอดเลย ขี้เหล้า มักปานหยังเมนูนี่ แต่คือสิหากินยากอยู่หรอกครับ ตั้งแต่ผมอยู่มาก็เพิ่งเคยได้กินนี่แหละ <laughs> เพิ่นมาได้ใด แซ่บเลยครับ พอฮู้ว่าเป็นยาดม กินเอา กินเอาแหละ <laughs> กระเพาะปลากระพง เข้าท่าอยู่ครับ แซ่บอยู่ ขาดผักเขา ขาดไปแล้ว เปื่อยไปแล้ว แซ่บอยู่จ้า ถ้ามีโอกาสถ้าเจอลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แซ่บอีหลี บ่ได้ทำท่าแซ่บต่อไป แซ่บอีหลีครับ จั่งไตไก่เนี่ย เสียงเครื่องบินอยู่ไสอะ ยินเสียงเป็นตัว แบบว่าบ้านผมมันอยู่ติดกับค่ายนะ ย่างไปนิดเดียวก็ถึงค่ายแล้ว ไปย่างไปทางลัดมา บ้านอยู่หลังค่ายอะ โอ้ เพิ่นว่าบ่อยซี่ แต่มือสิกุด แซ่บด้วย เนาะ เดี๋ยวเหลือจากนี้ก็บ่รู้สิเฮ็ดเมนูใดนะครับ ผู้ใดรู้ ผู้ใดเคยกินก็ฝากคอมเมนต์แหน่ว่าเฮ็ดเมนูหยังจั่งแซ่บนะครับเนี่ย ว่าสิลองแกงส้มเบิ่ง โอเคนะครับ สุดท้ายจากไปแล้ว ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกไปจาก ขอซุปเมนต์ หวงใจ พบกันใหม่คลิปหน้า